อีกหนึ่งซุปตาสาวคนดังที่หลายคนจับตามองความเคลื่อนไหวสำหรับนางเอกสาวสวย ใหม่ดาวิกา โฮเน่หลังจากก่อนหน้านี้จอดดราม่าจากชาวเน็ตที่วิจารณ์หนักมาก เรื่องรูปร่างบ้างว่าผอมเกินไป จนเป็นห่วงว่าคลั่งผอมแต่เจ้าตัวก็เคยออกมายืนยันแล้วว่าผอมแต่สุขภาพดี โดยนางเอกสาว ใหม่ดาวิกา เคยได้โพสต์บอกเหตุผลว่าที่ผอมลงมาก เพราะทำการรีดหุ่นให้ผอมบาง เพื่อให้สมบทบาทของตัวละครที่เธอได้รับ นั่นก็คือการแสดงเป็นตุ้มในเรื่องตลก 69 โดยมีภาพเฉลยให้เห็นถึงที่มาที่นางเอกสาวเคยบอกใบ้ที่มาความผอม เพื่อบทการแสดงเรื่องนี้ เป็นสาเหตุหนึ่งทำให้ผอมลงก่อนจะถูกโซเชียลวิจารณ์ว่าหนักคลั่งผอมเกินไป ในขณะที่ใหม่ดาวิกา ก็เคยได้เผยความรู้สึกว่าไม่ได้คิดว่าร่างกายจะต้องผอมบางหรือจิตใจจะพังแค่ไหน เราแค่อยากทำหน้าที่นักแสดงให้เต็มที่ที่สุด โดยก่อนหน้านี้ไม่นานสาวใหม่ก็ได้ออกมาอวดภาพในลุคสดใสสวยเปล่งปลั่งยิ่งกว่าเดิม พร้อมบอกว่าน้ำหนักขึ้นมา 5 โล อัปเดตล่าสุดนางเอกสาว ใหม่ดาวิกา ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองลงอินสตาแกรมส่วนตัว @devika เป็นภาพเซตใหม่ที่หลายคนต่างคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าเจ้าตัวแลดูมีน้ำมีนวลขึ้น สวยมาก แม้กระทั่งผู้จัดการอย่างเกล้าน้ำพราว ยังเข้ามาคอมเมนต์แซวว่าสาวอวบหนึ่ง ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมในความสวยปังของสาวใหม่กันมากมาย อาทิ พี่ใหม่เริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นมาแล้วสวยมากค่ะ สวยมาก น้ำหนักเพิ่มแล้ว สวยมากเลยค่ะ